มักต้อง
ลงแน่เนาะพอได้มากินตำ
มักขนุนบ่นี่ ก็บ่แม่นนะเนาะหมายหยังก็
ต้อง
มักกระทอดนะเนาะ
ทอด
โอ้หน่วยเลย
เก้าแปดสามสิบพอดี
ทั้งเบิดบ่ สามสิบบ่ทั้งเบิด
สามสิบโต
สามศูนย์ มาย่างมาหมุนมานี่หกยังไม่ถึงขอขอย่าง
ไอ้ยา
หืม
ไอ้ยาไอ้ขี้งัวขี้งัว อ่ะ
เออ เอาเดี๋ยวให้แม่ป้อยก่อน เปลี่ยน อันนี้พอไปตัวนี้อ่ะหนึ่งสอง
บู
ฮี อ่ะถือถือ เฮ็ดเบิ่งก่อนได้ จังหน่อยจังข้ามไป เออเอาเนาะถือว่าแวะชมตลาดริมทางก่อนพี่น้องเนาะอยู่บ้านอ่าปะได บ่ได้มานานแล้วพี่น้องเนาะถือว่าอยู่เส้น อ่าตรงไปนี่ก็แม่นว่าเลี้ยวขวามือก็แม่นว่าวัดพระธาตุโพนเนาะหากมาแต่วัดพี่น้องเนาะ อ่าแล้วก็แวะชมเบิ่งแนวอยู่แนวกินก่อนบัดนี้เนาะว่ามีหยังเด้พี่น้องเนาะอ่าแวะชมบรรยากาศอ่าเปลี่ยนเบิ่งน้ำกันอีกเนาะ หากมาแต่วัดพี่น้อยวัดพระธาตุโพนไปถวายสังฆทานทำบุญน้ำกันเนาะมื้อนี้ถือว่าเป็นมื้อ อ่าเข้าพรรษาโดยตรงนั่นแหละมื้อนี้พี่น้องเนาะเมื่อวานนี้เป็นวัดพระวันศีล อ่ามื้อนี้หนึ่งหนึ่งค่ำแหละพี่น้องเนาะ อ่าถือว่ามื้อนี้เป็นมื้อเข้าพรรษาโดยตรงเลยมื้อนี้เนาะ อ่ะ กราบสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสู่คู่สู่คน มาพบมาเจอกันอีกคือเก่าคือเดิมพี่น้องเนาะ เออเอากาในแหละพี่น้องเนาะแวะชมบรรยากาศเบิ่งน้ำกันเพเบียงก็ยังบ่ทันได้เอาออกครับ ยังใส่มาเลยเนาะอ้าวบ่เป็นหยังดอกเนาะ อ่าเพิ่นยังคือว่าเฮาไปวัดไปว่า <laughs> ฮะข้ามไปเบิ่งก่อนเนาะมีหยังดีนี่ปอ อ่าไปไปไป
พ่ออยากไปเบิ่งนก
เออเบิ่งนี่ก่อนเบิ่งแน่กินก่อนนี่ ปอเบิ่งนี่ไข่หยังอันนี้นะ ไข่หยังคือขาวแท้นี่ ปอ ไข่เป็ด โอ้สบายดีแม่เด้ออยู่ดีไม่แห้ง บ้านยังก่อนนี่ เป็นบ้านปลาไดบ่ อืมนะถูกต้องแล้วใช่พี่น้อยเนาะ อ่าเอาเดี๋ยวรอเบิ่งก้อนเนาะว่าสีมีอย่างแน่ ทางนั้นก็หวาย มาได้ได้เอ้ยหวายน่ะ มาเช้าห้า เอออ่ะมาเบิ่งทางนี้ก่อน หมักพริกกาเนาะลึกดีดอนะ กล่องสิบพันบ่นี่นะ กล่องสิบพันบักลายเนาะ อ๋อ
พ่อที่ดอก
โคตรล้อนี่เออเดี๋ยวเดี๋ยวดู
โดตายเดียว
อืม วายนี่แบบแกะก็มีอันนี้เนาะ อืม ในทุลินต้มก็มีเลย อ่ะเดี๋ยวเบิ่งก่อนมาเดี๋ยวมาพริกก็ได้ถามทั้งแม่บ้านก่อนเพิ่นจะเอายัง ว่ากันเนาะ เออเอาอยู่ดีมีแฮง ลำลำรวยๆ <laughs> อย่าเจ็บอย่าจน
ตอนนี้ยกคู่กัน
<laughs> โอ้ เออ
แม่นนะเนาะงามแท้บ่
โอ้เราปอกเลยนี่เนาะแค่นี่ นี่แน่นี่ตัวนี้แหละคักเนาะ ปอกให้เลยนี่เนาะ โอ้ยมีตู้เห็นแล้ว มัดได้ไดก่อแม่ บอกคักแน่แบบนี้นี่
สามมัดเก้าหา
สองมัด
สามมัดเก้าหา
สามมัดเส้าห้าพัน
พ่ออยากไปเบิ่งนก
เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึง อืมอืมเอา ต้มเนาะลวกเนาะ สามมัดเส้าห้า เอาเอาไม้ค่อยก็ได้
บ่ค่าบ่
อืม จากสามมัดก็ได้จากเมื่อต้มนะเดี๋ยวนี้
น้ำเพื่อนกระโปรงบ่ทันบ่
อืม
บ่ค่อยค่อยได้ค่อย
ฮะ
ค่อยปาดกินบ่ได้ อันน้ำเพื่อนปรุงบ่ทันเดี๋ยวปาดกิน
ปาดกินเบิดแล้ววะ
เห็นคนคือปาดเอาคนปาดเอา
โอ้ยเนาะ
ผักแหวนสามมัดสิบก็ได้
ผักแวน โอ้งามแท้นี่เนาะ
งามดินทราย
ป๊าดโธ่ อ่าธรรมชาติได้นี่เนาะ ผักแวนแกงหน่อไม้เนาะ อืม นี่เนาะนี่เนาะ
ผักแมนสามมัดสิบบ่
สามมัดสิบก็ได้
เอาบ่เฮ้ย
ฮะ
เอาบ่ผักแวน
บ่
บ้านเฮาบ่ค่อยมีกินนะ
จะเอากินเมื่อกินกับยังนะ
บ่มีแล้ว
ฮะ
กับแจ่วกับหยังบ่ได้บ่
เลือกเอาลูก
ผักแวนเนาะ
มามา
กินกับแกงหน่อไม้แล้วแต่เก่าเนาะเฮ้ยเนาะ แกงหน่อไม้มัดได้เลยก็
สามมัดสิบ
สามมัดสิบ
สอนงามื
อ ม
ตำหน่อไม้ส้มเจ้าก็กินโลดแซ่
กินดิบๆด้วยนี่แล้วเนาะ
กินดิบๆเลยนะ
โอ้
ได้
อืมสองอย่างแล้วเนาะ ไปเรามาเบิ่งทางนี้บ้านนี่
ว้า
ตลาดหิมทาง
ไข่พุ่นน่ะ
ฮะ
เห็ดไข่
เห็ดไข่บ่นี่
ปีนี้ยังบ่ได้กินเห็ดไข่เลยมันแพง
ก็ดอ
อืม
เออ
ถาดเท่าใดเด้เห็ดไข่นี่ ห้าสิบพันกีบบ่
อืม
เออ
ตัวจุ่มตัวเท่าเนาะ
เห็ดเพาะเห็ดเพาะ
จานละห้าสิบพัน
เห็ดเพาะก็ยังมีอยู่นี่เนาะ ไป
ระวังโล่งเด้อไหม
มาลอง
มาเบิ่งทางนี้ก่อน
จานหาสิบพันกะเมื่อ เมื่อย่างเนาะเฮ็ดไข่ย่างแล้วก็ตำ
อืม
โอ้หมักแงวพุ่นอ่ะโห
ไปย่างเข้าไปในพุ่นก็ได้
มักต้องก็แม่นเนาะ
มักต้อง
พอได้มากินตำ
มักขนุนบ่นี่
<laughs>
ก็บ่แม่นนะเนาะหมายหยังก็
ต้อง
ปลากระทอดนะเนาะ
ทอด
โอ้หน่วยเลย สี่ขีด
คำพวกไอ้ผู้เพิ่นตำขายเนาะ
อืม
แม่นถูกต้องเลย
ตำคายเนาะตำแบบพวกตำส้มเนาะ แซ่บอยู่นี่กะ
กับกระปูผักกะแยง
อื
แซ่บ
ม เออเอาเนาะในอยู่ในกินหลายอย่างหลายแนว เออไปฝากของต้อนซื้อไปฝากไปต้อน
หมักแงวใหญ่แท้เลย
มาแง้วบ่
หมักใหญ่แท้ มาเลย เออถงสิบพันอ่ะ
โอ้กินบ่ได้แล้วเห็นเนาะ
กินอยู่บ่เจ้า ฮะ
โอ้หันได้นกหันได้
แข้งจะมีเด้อ
โอ้ว้าวมันแข็ง
หืม
แข็งก็มี
นกแม่
นกยังอันนี้นะ นกแอ่น
อ๋อ แอน เด็กออกแล้วว่าบ่ได้ <laughs> ตัวหาพัน
นกแอ่นเนาะ โอ้อันมีกรงใส่บ่เอ่ยเฮาสิเฮาสิไปปล่อยได้
บ่มีเลย มีใส่ถุงยางใหญ่เท่านั้นแหละ
มันก็แข็งแรงอยู่บ่นี่นะ มันบ่ได้ เงาบ่ได้หยังบ่
มันบ่ตายหรอกนะ เขาจะซื้อไปอยู่เด้
อืมเฮาสิซื้อ อยากเอาไปปล่อยนะนี่
แม่เอาไปเลี้ยง
เอาช่วงสิเงาแท้นี่เนาะ
แม่เอาไปเลี้ยงเหรอ
เนี่ยลูกอย่าไปเลี้ยง
ทางที่เน่ามันยังบ่ตาย
ตามันก็เป็นแนวนี้ รับบ่
อืมตัวละหาพัน
เออ
แม่เอาไปเลี้ยง
เอาเอามัดกงเลยบ่
ฮะ
เอามัดกง
เบิดโกงนี่
เออ
บ่แล้ว
มันมันบ่มันบ่เงาเบิดบ่ คันเฮาไปปล่อยมันสิบ่นั่นบ่
มันสิเป็นหยัง เจ้าก็ซื้อแย่งใส่
อืมกงนี่เอามาเลยเนาะ
มันได้โกงกับเจ้าขอยก็ยืมกับเจ้ามา
ฮะกงนี่ก็ขายเลยเนาะ
แล้วก็ยืมเพิ่นนะ
ขอยยืมกับเจ้ามา
เอาของเจ้าบ่แม่
อืมขอยยืมกับเจ้ามากกู
อืม
ใส่แย่ บ่ตายต้องใส่แย่นะ ใส่แย่ขอยใส่แย่มาก
ปล่อยนกเนาะ
เอาบ่
เอาเบิดบ่
เอาเบิดนั่นแหละ
อืม
สิได้ซื้อ
จักโตบ่นี่นะ
จับสิดับเบิ่งมาจับเลยครับ
เบิดกงนี่นะแม่
โอ้ยของเจ้า
ฮะ
ของข่อยเองข่อยขายแหละ
นกแอ่นเนาะ
อืม
โอ้ มาบ่
อืม
เขาอย่าเอาเบิดกงเลยนะนี่
หกบอก เจ็ดแป
สักสิบโตก็ได้ จักสิบโตก็ได้
สิบเด้
สิบแล้วบ่
อืมเอาเบิดบ่
สิบก็พอได้มั้งเนาะ
พอบ่
เบิดนี่
บ่เอาเบิด
เอาเอา
จักโตฉัน
จังแล้ว
เอาเบิดเอาได้เหรอ
เบิดเลยบ่ หาเบิดนี่เลยก็ได้ใช่ไหม
อยากเอา
เขาว่าเขาอยากเอาเบิดนี้แล้วเขาอยากได้กงนี้อย่างว่าอยู่
โอ้ยใส่แยงโลดละบ่าว
อืม มันบ่ได้เงาบ่
บ่สิบสี่
เออเอาเอาให้เพิ่นนับเพิ่นก่อนเอาเบิดนี่เลยพี่น้องเดี๋ยวเอาไปปล่อยอยู่อยู่ป่า มีอยู่ป่าสงวนหม่องหม่องนึงเขาเคยปล่อยอยู่
เข้าบนอยากคนไหน
ปล่อยแล้วลูกปล่อยมันไปธรรมชาติ
เอาไปปล่อยเขาให้
อืม
อืม
ใช้แยงเนาะ
ตัวนั่ง โอ้ย
เก้าแปดสามสิบพอดี
ทั้งเบิดบ่ สามสิบบ่ทั้งเบิด
สามสิบโต
สามศูนย์
ปล่อยอยากไล่กู
อืม
อยากไล่
อืมเอาโอเค ทั้งเบิดทั้งมวลสามสิบตัวเดี๋ยวเราสิไปปล่อย อยู่ป่าสงวนหม่องที่เคยปล่อยแต่ว่าบ่ฮู้ว่าสถานที่นี่เขาเจ้า เจ้าว่าอันนั้นเราไปจักไปหน่อยเนาะ บุกเบิกเราไปจัก กงเพิ่นลูกบ่เฮ็ดลูกละเท่าไดก็
สามสิบโต
เอาไปปล่อย
อืม
หายมันเป็นธรรมชาติ
โดยเท่าเท่าไรแม่
เราให้อยากจับออก
เดี๋ยวอย่าเพิ่ง อืมอ่ะเป็นเงินเท่าไรก็
แสนห้า
โดยอ่ะเดี๋ยวแม่เด้อ
เออขอบใจ
เออเดี๋ยวเอาซื้อไปปล่อยนี่กัน
ปล่อยนกกันรวย
เออ ไปลูก อ่าอ่ะเดี๋ยวเอาอันซื้ออย่างเพิ่มบ่บ่เอาอย่างอีกบ่ อ่ะมาถือมาพี่ลูก
ต้องแต่เขาบอกพ่อแนวเขาอยากได้แล้วมันเลยเอาบัว
โอ้หัวมันแกงก็มี
ใช้เอาอย่างอีก
หัวก็มี หัวมีได้เบิดเลย
แข้ง
หัวหอย
อืม
มากินบ่ได้หอยกันนะ
หอย
โอ้ยนี่เอียนน่ะบักหลายเลย
หอยออกแม่
หอยออกมาลูก
อ๋อเนาะมันปล่อยเอียนนี่เนาะ
หอยเชอรี่ได้หลาย
อยู่นี่เด้อนี่ตรงเอียนเด้ออยู่นี่
หวายมัดนี่ไหนก็หวาย
หวายหวาย
สามพันก็ได้บ่ เอาตัวเชาะเลยก็ได้หน่อย
อืม ตัวเสาะนี่ก็ได้
เออ
สิเอาใหม่ก็ได้ นี่ก็เขาชอบ
เอาเอาวัดนี่ก็ได้ เอาสี่มัด
เอาสี่มัด เอาขายซาวหาเขาลดให้เจ้าซาวพัน
เอาตัวเสาะอะไรมันจังบ่หก
เออ
เออเออเอาสี่
มันจังบ่มีน้ำเลย
อืม มาแกงใส่กระดูกเนาะ
แม่น
<laughs>
ขอบใจเด้อ
เอาเนาะโอเคใช้ลูก ไปเดี๋ยวไปปล่อยนกเอาไปถือเอา มาพี่มือมา เบิ่งเด้อ
ปล่อยนก
ฮะ
ลองรถเด้อ
ปล่อยนก ปล่อยนกกับป้า
อืม
ปล่อยนกป้า ปล่อยนกกับป้าไป
เออนี่ไปไป
ว้าหอยหอมบ่
เอาถือเอาเด้อเจ้าหิวเอา
เดี๋ยวไปหอยหอมแหละหน่อยหน่อยไงล่ะ
ระวังระวังนะ ฮะ ไป
อ้าพุ่นอะนกเอี้ยงก็มี
แม่กระต่าย
โอ้กระต่ายบ่ลูกนี่
อืม
อ้าดอกเห็ดดินจือง่ายแท้
ไปคอยเด้อลมเด้อ
มันตกเลยเปียวไป
กระต่าย
อืม
กระต่ายแม่
อืม
เอาไปปล่อยไว้อยู่ป่า
ไปนกเดี๋ยวเอาไว้ข้างนอกก่อนก็ได้เดี๋ยวเขาไปพ่อป้าสงวนนะจังอันนี้
จ๋าแม่เป็นไง
เอาให้แม่เจ้าพี่
จ๋าแม่คือ
เอาไว้ข้างนอก
อยากเอาแม่
ฮะ ผ่านขี่ใช้มือเลย ยี่เอา เอาไว้ใช้รถ
อย่า
อืม <laughs>
มาแม่สิมัดไว้ไหมยันปิว
เต็งไว้ก็ได้เต็งไว้จังหน่อยปลาแถวนี้มีอยู่
เพราะว่าแบบเนี่ยมันปิวคือสารได้เห็นบ่
อืม
ติวไป
ใช่
เฮียคือสาดพื้นนั่นจ้ะ นิบใส่กันแป๊บนึง
เอาหาแนวเต็งปลายมันก็ได้นะ
มันกระบายเนี่ยเต็งกะ
ไม่ได้ไกลเราในป่าสงวนทางหน้านี่
ขึ้นเบิ่งก่อน
เออ ไปขึ้นรถ
มันได้เต็งนก
แม่อยาก
อะไรแล้วฮะให้ดอก
ได้แล้วบ่
อยากเบิ่ง
ลมแห้งนะพลอย
ไปแป๊บเดียวน้องดอก
อยากเบิ่งแม่
ไปเสร็จไปลูกไป
ไปไปขึ้นรถ
อยากเบิ่ง
เออได้จังเบิ่งลูก
เอาเนาะเดี๋ยวเขา อ่าปล่อยนกก่อนบัดนี้พี่น้องเนาะสามสิบตัว เนาะอ่าเป็นนก อ่านกอย่างเนาะนกอย่างก่อนนี่นะ
นกแอ่น
นกแอ่นเนาะ
แอ่นไปแอ่นมาอยู่เลย
อืมนกแอ่น
เออ
เออเอาซะเนาะเดี๋ยว เอาสีหาเบิ่งป่าสงวนก่อน
อยากเข้าอ่ะแม่ แม่อยากเข้า
ยัง เข่าก็ได้กล้องก็ได้ลูก
อ่า
กินน้ำรสเด้อ
กินเลย
อืมไปหันละพี่น้องเนาะเดี๋ยว อ่าเบิ่งณสถานที่หม่องเฮาสิปล่อยนกเนาะถือว่ามื้อนี้ก็เป็นมื้อ กันเที่ยวก็เป็นมื้อรองพระ พระใหญ่เพราะว่ามื้อนี้เป็นเป็นมื้อวันเข้าพรรษาโดยตรงเลยได้มื้อนี้พี่น้องเนาะ นะ อ่ะพบเจอกันเบิ่งสถานที่มองเขาปล่อยนกก่อนเนาะจำนวนสามสิบชีวิต อ่ะมาฮอดแล้วพี่น้องเนาะ โมนี่แต่ก่อนทีมงานเขาเคยมาปล่อยเนาะแต่ว่ามารอบนี้คือว่าเพิ่นก็เจ้าตั้งเสาเฮือนแล้วนี่แต่ว่าหากมันก็มีป่าอยู่
นก
ป่าสงวนอยู่
นก อยากปล่อยนก
สามชีวิต ไปไป
สามสิบสิละ
สามสิบชีวิต
อยากปล่อยไง
หืม
อยากปล่อย ถ้าอยากมีคนเอาออกเร็วให้
อืม เจ้าสิปล่อยบ่
เออ
เบิ่งได้นี่มันคือแท้เนาะ
ถ้าอยากให้เป็นคนเอาออก
อืม ตามมาพี่ก่อน มาย่างมาหมุนมานี่หกยังไม่ถึงค่อยขอย่าง
ไอ้ยา
หืม
ไอ้ยาไอ้ขี้งัวขี้งัว ขี้งัว
<laughs> นั่งแต่แตนได้เลย
ฝนตกสินี่ตักแตนเนาะ
อืม
อัน เข้าไปหมู่บ้านใส่บุญเมื่อนั้นตักกะแตนป๊าดโต เต็มอยู่ แตนเทินแตนนั้นนี่นี่ อืม อืม เป็นป่านี่ป่าสงวน
ปล่อย
งามเฮ็ดออกในช่วงชิลายใช่เนาะ
เฮ้ย
ใช่ลูก
คำ
เออเอามามาปอนี่ก็ได้มา
ตัว
เออเอาหันหน้าไปพูดก่อนเดี๋ยวบอกพี่น้องก่อนเนาะ เออเอามื้อนี้ มาปล่อยนกพี่น้องเนาะนกแอ่น อ่าจำนวนนี่สามสิบตัวหรือว่าสามสิบชีวิตเดี๋ยวดูน้ำกันว่าแต่ละตัวนี่สิแข็งแรงบ่เนาะ
เย้
อ่าไทยชีวิตพี่น้อง เอาลูกว่าจะปล่อยก่อนเด้อ จับจับดี ไปแล้วหนึ่ง
สอง
สองโอ้แข็งแรงบินดีเนาะ
สาม
โอ้
สี่
มาแต่ละเหงาเลย
ห้าเลย
เอ้า
เอาตัวนี้ ใช้จับไม้อยู่ฮะ
<laughs>
เบิ่งอยู่ฮะ ดึงออกมา เออเอา เท่าไรแล้ว ห้าบ่
ห้าแล้วกันหกเจ็ดอ้าวตัวหนึ่งมันคืออยู่นั่น <laughs> เจ็ด
อืมเจ้าเอาให้ทูนขึ้นเทิงสิ อืมเอาแปด
เก้า
เก้าอ่า
<laughs>
<laughs>
สิบ
โอ้ไปทางนั้นแล้ว
โอ้
สิบเอ็ด ไปเลย
โอ้แข็งแห้งตุโตเลยเนาะ
อืม
อืมเอาเอา
สิบสอง
เอาไปอย่าให้เพิ่นจับไล่อีกเด้อื
อ มไป
สิบสาม
เจ้ายุกกันชี้แล้วลูกที่จับพี่ให้เพิ่นเฮ็ด
จับกระโตเด็ด
ชี้จับแบบนี้เพิ่นจะไปจับปีกมันนี่แบบนี้
จับปีกว่ะ
เด้
อ่ะ
ตกพื้นเนี่ยก็ไปบ่ได้เลยเนาะ
เอามันอะไรเลย อ่าอย่าเข่าอีกเลย ดีฮะแค่อยู่บินสูงอยู่เนาะ
บ่บ่บ่ค่อยแข็งแรงปานใดตัวนี้
อืมนี่จับไปสิจะไปจับปีกมันสิจับตัวสิ
ไปแล้ว
นี่เอามือแหวมือมา
โยน ปึ๊บ
โยนขึ้น โยนขึ้นสิ
เอา
อ่าน
เจ็บ
ได้ไหม บอยเฮ้ยเออไปแล
อื ม้อ่ะ
ว
โยนขึ้น
เอา
โอ้แข็งแห้งเบิดทุกตัวเลยเนาะ
อ่ะ
เออ เอาเดี๋ยวให้แม่ป้อยก่อน เปลี่ยนอ่ะอันพอไปตัวนี้อ่ะหนึ่งสอง
บู
เอาถือถือ จับก่อนอ่ะมาโอ้ขี่เต็มมือเลย
อืม
อืมอ่ะ
ถ้าจะไปล่างเอา
โอเคอ้าว
สาวน้อยไป
อยากคนนะ
อืม
บ่บ่ไม่เห็นไป
นกแอ่น
เป็น
เด้อนี่เด้อเอา ให้ชีวิตผู้ข้านี่ก็บินสูงคือนกนี่เด้อไป บินไวคือนกไปนี่
อ่ะ
อย่าให้คัดอย่าให้คลองเลย
อืม
ราบลื่นนะบัดนี่
อืมไปเป็นคู่เลย
ไป ตกลงไปเก็บอะไรด้วย
อืม
เอาเนาะให้
มาพี่ก้อนเอานี่ป้อยนี่ก้อนนี่
ไปทางใดก็ไม่คัดให้ค่าเลยอ่ะไป
พี่มาพี่ก่อน พี่มาปล่อยนะแม่พี่ก่อน
ให้ตัวหนึ่ง
พอสามสิบตัวเนาะบ่ได้หน่อยได้เนาะ
บ่น้อย
ให้ตัวหนึ่งตกนะแม่
เฮ้ยไปได้บ่เฮ้ย
นะไป
ไปลูก ฮึบ
ให้ตัวหนึ่ง
แข็งแห้งทุกตัวอยู่
บ่แม่
จักอยู่หันไปแล้วบ่เฮ้ย
เห็นป้านี่แหละเข้าไปในแล้วผม
ไปแล้วบ่
มาแม่เบลสิเบิดเดี๋ยวนี้นี่
อ่าไป
ไป
ปึ๊บ
โอ้
ปึ๊บ ปึ๊บ
แข็งแห้งมาจากตัวนี้ป่ะ
บ่ปานใดบ่
ปีกยังหักเลยตัวนั้นเนาะ
อ่า
เอาเนาะเอา
ปึ๊บ ปึ๊บเออไปแล้ว
โอ้ได้อยู่ได้อยู่เอา เอาสุดท้าย
อืม
เอ้าตามต่อช้ำ
เดี๋ยวแล้วเดี๋ยวก็ไปหรอก
<laughs> อ่ะไป
ฮะ เออ ใช้ตัวอยู่ท้ายอยู่นี่ไปแล้วบ่
ยังอยู่ คันได้ตกพื้นแล้วก็บ่ขึ้นได้
อืมดิ
เว้ย
ยังเงาอยู่นะเนาะ
แม่น
เดี๋ยวกันคันว่า
น่าจะติดกาวติดหยังเพิ่นจ้ะ
ถือกาวติดบ่จักอันนี้เนาะ
แม่น ฮึบฮึบฮึบ
เออ
เอ้าจังไรระบาดนี่
ไป
ตั้งเพิ่นกันตั้งโตกัน
แต่แตนแตกโคบ
อ้าแม่ตั๊กแตน
อืม
อ๋อแตนเทินหลายเด้อ แน่น่ะ
อืม
โอ้หลายดีปลานี่ แตนได้ปลานี่
ไปออกมาเบล อย่าเลยอันติดไปแล้วน่าจะเป็นกาวนะข้าเจ้าพอติดกาวแล้วมันอันนี้
โอเค
อ่า อืม ถือกาวแบบติดปีกเดี๋ยวมันบินบ่ได้มันหนักเลย
ไป
นะอันนี้ก็อันเอาไว้อันนี้แหละแยงอันนี้ก็
ไปไว้ต่อก็ได้ ต่อกัน
แม่เอามาเพียนหนึ่งค่ะ
เพราะแม่ชิไปไว้ต่อเลยกัน เพิ่นแข็งแห้งเพิ่นบินไป
ใช่ วางไว้ต่อบ่
แม่
พวกกูตกใจไว้คนนึงว่าเห็ดปวก
<laughs>
เห็ดบานค่ำ
แม่แม่ตกใจดิ กำลังไปชิโดดบ่
กำลังว่าสิโหลดคุบ อืม
กับตัวนี้ก็บ่ค่อยแข็งแห้งปานใดบ่ค่อยแข็งแห้งปานใด
สองโตเนาะ อืม
อ่า แบบว่าคล้ายว่าปีกแข็งนะ
ปีกแข็ง
ติดกาวกาวติด
อืม
แม่อยากเบิ่ง
อ่ะแข็งแห้งกันแล้วเพิ่นก็ไปละ
แม่เบิ่งแม่
ตุ้ยไป
มันหล่น
ไปอย่าหลอกไปนั่นแหละเฮาปล่อยได้เด้
มา
เดี๋ยวเพิ่นนั่นให้นั่นก่อนเดี๋ยวมันก็นั่นแหละ
อืม
เดินทางแหละ
ไปเดี๋ยวก็บินไปเดี๋ยวเพิ่นเอากำลังก่อน
อันนี้ป้าเบิ่งนี่ละเดี๋ยวเขาเจ้ามา
นี่บ่
ไปหั่นละ
อ่ะเพิ่นมากางแตนมาแรงเนาะ
การน้องแตนก็ใช่ผู้ดีเลย
ว้าแตนลายอยู่ดอกเลย
อืม
แต่โคบรถ
อืมป้าสาเฮาเนาะอ่ะลาพี่ลาน้องก่อนมื้อนี้กะ
เฮ้ยพี่น้องเอ้ยมาเนก
สบายดี
มาเนกก็พากันมาทำบุญ
อะไรนี่
อืม
<laughs> เผาพรรษาให้พี่น้องเอ้ย
เลย
แม
มากับ่พี่เปลบ่ได้มานำมื้อนี้เพิ่นไปโลกา
ชวนบ่มานำ
ลูกนะ
<laughs> เพิ่นบ่มา
เนาะ
แม่ว่าแม่ลูกก้าลูกเข้า
อ่า
ลกเข้าบ่ลูก
นกเข้า
โอ้สรุปแล้วแม่เว้าผิดบ่
อ่า <laughs> ป้าสะเนาะมีแต่ว่า
อืม
อ่าอิ่มบุญอิ่มกุศลนำกันมื้อนี้ก็พี่น้องได้ปล่อยถือว่าสามชีวิต
เบิ่งเบิ่ง
อ่าเอาบุญเอากุศลนำกันมื้อนี้ก็พี่น้องเนาะ อ่ามื้ออื่นก็สิได้เดินทางเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานอีกคือเก่า
แม่ตัวนึงตก
เนาะ แล้วก็สิพุ่นละบัดนี้เดินทางเข้ามื้อบ้านก่อนพี่น้องหาซื้อในอยู่ในกิน
ตัวนึงตก ตัวนึงตกแม่
เนาะ
เก็บไปลูก
อ่า ไปเนาะสาธุอนุโมทนาบุญนำเด้อพี่น้องเด้อเนาะที่เขามาหามาชมแล้วก็เป็นกำลังใจ ให้ทางบ่เสียงแล้วก็ทางครอบครัว แล้วก็ทางทีมงานเฮาเนาะที่บ่ปะบ่ถิ่มแล้วก็เบิ่งแยงนำกันตั้งแต่อ่าต้นจนจบจนฮอดปัจจุบันในตอนนี้เนาะพี่น้องเนาะเอาอยู่ดีมีแฮงร่ำๆรวยๆอ่าสุขกายสุขใจปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้สมมุ่งมา่ปรารถนาเด้อพี่น้องเด้อเนาะภาพผลมาแล้วเอาบ๊ายบายเด้อพี่น้องเด้อสบายด
แม่ตัวีนึงมันบินไปแล้ว
สบายดี